อันไหนแซ่บสุด
บ่แซ่บทุกโอ้ตอบเก่งเนาะ
แซ่บสุดอัน หูจัก หูจักขายแห้งงอเสร็จเล
<laughs> เออ
ยแซ่บสุดอัน
นี่นะครับ เด็กๆเขาจะมาวางขายกัน เปิดฮอดจักโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้สามสี่ชั่วโมง
อันนี้ก็ขายเศร้าสี่ชั่วโมง
ป้าดนี่ครับ เดี๋ยวมาลองกินข้าวเปียกอยู่ลาวเด้อ เปิดจักโมงฮอดจักโมงเอ่ย
หาโมงแลง
หาโมงแลงฮอดจักโมง
หาโมงแจ้ง
โอ้กะ
หาโมงแรงหอนหาโมงแจ้ง
กะตีห้า
บ้า นี่ขอบเปียกอยุสปปลาวสิบห้าพัน
ประมาณยี่สิบห้าบาทอ้าว
ชีวิตดาวผู้ขาดหวานบ่ได้ผู้ใดทีมหวานผู้ใดทีมสายหวานกดมาเนี่ย
ขาดหวานบ่ได้ ตัดขา
ซิมเสร็จ
เออลองเสร็จมึงลองเสร็จมึงร้อนๆเลยครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาร้านส้มตำไก่ย่างที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่สปปลาวเขาใส่กะปิน้ำมันบ่
ใส่ในปลาแหลกแล้ว
อ๋อ
บ่
เขาปรุงแล้วเขาว่าปลาแดกเขาแสบแล้วมันก็ตำแล้วมันก็สิแสบเลย
โอ้ยหนักปลาแดก
มาตำเองเลยนะคะ
<laughs>
บักฮุงเด็กใส่ซ้ำไหนบักฮุงจักพันตำบักฮุงนี่
ที่หมาค่ะ
สิบห้าโอ้ถูกมากเลย
สิบห้าพัน
ประมาณสามสิบบาท
ตำบักฮุงสิบห้าพัน
เฮ้ยประมาณยี่สิบห้าบาท
โอ้
สิบห้าพัน
ป้าใส่เบอร์ทุงนี่บอกสิบห้าพัน
<laughs> นี่นะครับส้มตำ
ซื้อน้องหยัง
ยี่สิบห้าบาทประมาณนี้
ซื้อพ่อย พ่อนอ๋อน้องพ่อน
ไปเปลี่ยนซื้อให้เขาอีก <laughs> เคยพอลูกค้าอย่างสี่ปะ
น้องพ่อน ผงนัวใส่ระบอน้องพ่อน
<laughs> ว่า
อันนี้ใส่ระบอ
โอ้ย ไม่แย่งไม่ขาเพิ่นตำเลยวะ
โอ้ยใส่ไปทั้งหน่วยเลย
<laughs> เรามาทั้งแบบกลางวันนะ กลางวันก็มานั่งกินหน้าร้าน
แม่ กลางคืนกับมาอีก
กลางคืนก็มารบกวนเขาอีก
แม่นบักเอียงนี่
บักเอิก
บอกเอิ๊กอ่า
บักเอิกบักเอิก
ใส่ใส่ก่อน
ใส่น้ำบ่ มันต่างจากบักเขือจังใดนี่
แต่เบิ่งเด้อรสชาติสิเป็นจังไดอันตำเองกับน้องเขาตำถ้ารสชาติ
เขาว่าน้องตำสิแซ่บก็เขาตำเลย
ถ้าบ่แซ่บก็โทษเจ้าของได้ป่ะนี่
เออ
<laughs> โอ
น้องพร้ น้ำตาลใส่แล้วแม่นบ่ เอา ยิ้มบักฮุงให้เอื้อยติล่ะสิบห้าพันนี่ใส่ซ้ำใด
โอ้ นี่นี่
มีถ้วยโฟมอยู่แม่นบ่ว้าอันนี้สิบห้าพันบ่
ปาดคือไฮไลท์แท้
น้องพรมันหยิบผิดบ่นี่
โอ้ได้หลายแห้ง ตำบักหุ่งส้มตำนะครับยี่สิบห้าบาทที่เมืองปักเซนะสปปลาวร้านนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ป๊าด จดเต็มโคกแม่
ยี่สิบห้าบาทหนึ่งหมื่นห้าพันกีบนะ
เอาน้องพรมาซิมเบิง <laughs> บ่
<laughs> บอ
น้องพรมาหาซิมบ่
น้องพ่อยังปฏิเสธเอาดาวเธอต้อง
เขากับตำเองกินเองนี่ล่ะค่ะ
<laughs> เอาลองเบิงลองเบิง
ถ้าปลาแสบก็เติมแต่ปลาแดกกับผงชูรส
<laughs> เป็นยังไง ขาดยัง
หวานไหม
โอ้เติมน้ำตาล
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
<laughs> เอา
โอ้ยบ้าแล้วน้องพ่อนใส่น้ำปลาแล้วบ่
ขาดน้ำปลาบ่
เออลืมน้ำปลา
<laughs>
คือว่าเขาบ่ใส่บ่ใส่ทั้งน้ำปลาใส่ทั้งปลาแดกพอดีละไตถามหา
โอ้ยดาวยังมาพ่ออีกบ่ปลาแดก
บ่ บ่นัว
โอ้ปลาแดกเราหอมเนาะ
เออใส่หลายนัวหลายตัว
<laughs>
ใส่หลายนัวหลาย
นี่ครับมาตำมาขอเพิ่นตำเองเลย
หุยหอมบ่
หอมหอม
โอ้
อยากได้รสชาติจังใดใส่เอาเลย
ตำเองกินเอง
<laughs> เอาซิมเบิงซิมเบิง
แซ่บ
เฮ้ยอ่าเสียวยังอีกนะ
ใส่ยังถั่วดิน
บักทั่วบักทั่ว
ใส่ถ้วยฟอมให้แน่น้องพรเอาถ้วยฟอมให้เอ้ยแน่
เฮ้ย
ลงมาเบิง
เดี๋ยวมาเบิงนี่ตำเองเลยนี่นี่ โอ้โหหยิบอันนี้คือหนึ่งหมื่นห้าพันกีบนะครับหรือสิบห้าพัน ประมาณยี่สิบห้าบาทไทย
สุดยอด
โอ้ได้หลายแห้ง
หลายแห้ง
กำไห่ปันอันนี้เลยเนาะ
<laughs> กำแบบบ่ย่านขาดทุนเลยอ่ะ
จนตื่นไหม
แบบ
เดี๋ยวเรามาดูตับไอ้ตับเธอได้แล้ววะ
ตามเพื่อนห่อให้แล้ว
ว่านี่นะครับมีเต็มเลยปิ้งหมู ตับ ตูดไก่นี่ครับไอ้ใส่อัว
ฮะ เอาสองก็ได้
แหนม
สีใส่ตับน้ำ
หมูปิ้งเอายังอีกวะเอาข้าวเหนียวปะ
เขามีแคบหมูแล้ว
บ่
เดี๋ยวไปสั่งเฟอ
ถ้าจะกินข้าวเปียกบ่
เอามันนั่งไซสั่น
พูดเด้
มีหมองนั่งอยู่บ่
<laughs>
แล้วให้นั่งอยู่บ่
อ๋ออ่า
เออเดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นร้านลูกชิ้นของเราแม่นบ่
เออ นี่
เรียบร้อย
เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน
ใส่กากหมูพร้อม
จ่ายเงินเพิ่นก่อนจ่ายเงินเพิ่นก่อน จกเลยบ่
กากหมูน้ำ
<laughs> โอ้
นี่ละ
กากหมูอันจักพันสิบพันโอ้
สิบพันจากพันนี่ทั้งเบิดนี่
ประมาณสิบห้าบาทอันนี้บวกอันนี้ก็
สิบสี่ ซาวสี่ สามสิบเก้า
สามสิบเก้าพัน
สามสิบเก้า
ประมาณสี่หมื่นโอ้เบิดหนีประมาณหกสิบบาท
บอก
อืม มา
ปลาทั้งแคบหมู
เออ
เอาน้องพร
เอาดาวเอายังอีกบ่
บอได้แล้ว สอบมีกามีเปลี่ยนกากคือเซเว่นเดย์โอ้ยมากลานนี่ขอบใจขอบใจ
<laughs> ขอบใจเด้ อ
โดยขอบจ้า
โอนได้มาแล้ว
ตำสมตำบักฮุงอุ้ยไข่ปิ้งก็มีไข่ต้มก็มีเฮ้ยลูกชิ้นเป็นตะกินแท้
นี่ อันใส่มาล่านะหมอเอ้ย
แม่น
โอ้น้ำจิ้มแล้วหอมแห้งไหมนี่หอมมาล่า
เจียวมาละ
แจ่วมาล่าอ๋อ
เจียวลูกชิ้นนำ
บ่โอ้หอมค่ะ
ขายจังไดนี่ลูกชิ้นนี่
ตัวนี้เจ็ดหกหก หก
หก
ห้า
ห้าอัน
สิบ
อันนี้สิบ
อันใหญ่จักพันก่อน
สิบ
สิบพันโอ
สิบพัน
้
อันนี้จักพัน
สิบ
สิบพัน อันนี้หมูหรือยัง
เนื้อหมู
เนื้อหมู เอา
นี่นะครับเป็นลูกชิ้นที่สปปลาวนะเขาจะทำเป็นน้ำจิ้มมาล่าเกินแจ่วมาล่าเป็นบ่ล่ะ
สิบพัน เบิ้งน้ำจิ้ม โอ้เฮีย
เป็นบ่โอ้
ของข้าสิตักให้เบิ้ง
เก่งเนาะมาซอยแมงคอยขายของเนาะ
ซื้อน้องหยัง
ซื้อหยังล่ะ
ซื้อหยัง
คือข้าง
ฮะ
ข้างข้าง
ข้าง
โอ
โอ้
้
เอาอันนี้ใหม่หนึ่ง เอาลุงเอาอันไหน
ไอเอานี่หมายนึงอ่า
เอายังอีกบ่
แล้วก็เดี๋ยวเอาซ้ำนี่ก่อน
ปลาบ่
เอาลูกชิ้นปลาบ่ย่าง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 ละ
เอาซ้ำนี่บ่
เออเดี๋ยวเอาเอาเอาซ้ำนี่ก่อน
ซ้ำนั่น ลาดเลยพ่อค้าลาดเลย
โอ้นี่ครับ เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าเขาเอิ้นแจ่วหม่าล่าแม่นบ่ล่ะ
โดย
โอ้
หอมแห้งค่ะยืนอยู่นี่หอมแห้งขายหลายอย่างเริ่มต้นไม้ละจักบาท
หอมหม่าล่า จักพันจักพัน
ไม่ละห้าบาทห้าพัน
อ๋อบาทไม้ละห้าพันเริ่มต้นไม้ละห้าพันมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อใส่กรอกมีเบิร์ดจักพันนี่
ห้าพัน
สเอ็ด
เศร้าเอ็ด
เศร้าเอ็ด
เงินพ่อบ่ล่ะ
เงินพ่อบอเศร้าเอ็ดนี่
พออยู่
เออ
อันนี้เศร้าหนึ่ง
โอ้บักหลามาซอยเพิ่นขายซุมื้อบ่
ขอบใจ
ห่างเขาอยู่นี่
อ๋อ บ่ โอ้ขยันเนาะแต่ละคนเนาะ
ได้แล้ว
ซื้อน้ำเพิ่นน้ำจ้ะนะให้น้ำ
เอาน้ำมาแน่สองขวด
นี่นะครับเด็กๆเขาจะมาวางขายกันปิด
กินแน่ทอด
เปิดเปิดฮอดจักโมง
สี่โมงเช้าสี่ชั่วโมง
โอ้สามสี่ชั่วโมง
อันนี้ก็ขายเศร้าสี่ชั่วโมง
ปาด
ร้านลูกชิ้นที่ขายเศร้าสี่ชั่วโมงอยู่สปป.ลาวค่ะ
นี่ขายยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ยโอ้ ซื้อน้องหยัง
ไอคิว
ไอคิวโอ
น้องไอคิวมาขายลูกชิ้นเป็นร้านลูกชิ้นที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่สปป.ลาวอยู่เมืองหยังนี่
้ ปากเซ่
เงือปากเซ่
อ่า
เมืองปากเซ่โอ้อันอันไหนแซ่บสุด
อันไหนแซ่บสุดอันไหนแซ่บสุดบ่แซ่บสุดโอ้ตอบเก่งเนาะ
แซ่บสุดอัน หูจัก หูจักขายแห้งงอเสือเอ้
เออ
ยแซ่บสุดอัน
นี่พ่อค้าตัวหน่อยเฮาแต่ละคน
พ่อค้า
อันอันนี้ก็พ่อค้าบ่โอ
พ่อค้าคือ้ กันพ่อค้านอนบ่นี่ เขากาเด็กบ่
<laughs>
พ่อค้ากาเด็กผู้ใดกาเศร้ากาเด็ก
โอ้ดาวมาเบิ่งนี่เขามีอันนี้นำ
อันนี้อีหยังนี่
ซิมซับ
ติ่มซำ
ติ่มซ้ำ ขายเท่าใด
โอ
โอ้้เท่าใดนั่น
จักพันจักพันละ
พี่หาเจ็ดแล้วก็
อ๋อราคาบ่คือกัน
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้อันใดเจ็ด
อันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวโดยเฉพาะแต่มีมาบักซีหนึ่งไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ อ๋อสีนี่กับสีนี่สิบอ๋อสีนี่เจ็ด
แมนเจ็ด
อ๋อติ่มซ้ำ
โอ้มักมักเว้ยร้านนี้
อันนี้ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้
<laughs>
ยสุดยอดเลยร้านนี้
เปิดได้เลยได้เลยมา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 อ่า
มามา เอฟ ซี ตัวหน่อย สองนิ้วสองนิ้ว
ขอบใจขอบใจ <laughs> ขอบใจเด้อ
ขอบใจ ขอบใจขอบใจเอื้อย
เธอนางมองนี่ละหันหน้าหันหน้ามาทางนี้
ใหญ่ๆ
ฮะ
มันขอสวย
ผู้ใดถ่ายรูปมามามาถ่ายน้ำเอื้อย
มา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 
มา
<laughs> มาโลดมาโลดมาต้องอาย
มาต้องอาย
เลยเลย
<laughs>
สามไส้มา
เลย
ผู้ไส้ขอถ่ายรูปผู้นี้นี่
<laughs> เออ
มามาหายทางใดเนี่ยโอ้ยมีแต่ผู้บ่าว โอ้
<laughs>
ยผู้บ่าวเบิดสุกคน
ทายเอาลูกซีนลูกหัน
เอามามาลาลูกสิ้นเออนี่มันเห็นลูกสิ้นเออ
มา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  <laughs>
หายกล้อง
อ่านี่นี่นี่
กล้องอยู่ใส
ใส่กล้องให้กล้อง
มามา
ใส่ใส่กล้องใดกล้องใด
เอ อ ยืนหลักกล้องมาท่านมี
แล้วดูสินะ
เอ
ขายลูกชิ้นเอาขายลูกชิ้นหน่อยลูกชิ้นไม้เท่าไหร่มาอุดหนุนลูก้ชิ้นนะครับบ่าวเบิ้งเอา
๊ขายลูกชิ้น โอ
มาอุดหนุนลูกชิ้นนะคะ
เออเอ
เออ
อโอ้ยอยู่นะ
มีแต่ลูกมีแต่พ่อค้าแม่ค้าตาหัก
ตาแพง
อ่า <laughs> โอ้มันจะพูตาหักเนาะ
ขายน้ำกัน
โอเค
ตาแพง
เอาสิเอาลูกศิษย์มาซิมเบิงจงมาเลยมานั่งนี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวกินมึงนี่เบิงเขาอยากเขาอยากเห็น เอาลูกศิษย์มาเอาลูกศิษย์มา เออนี่นี่ เอาดาวเอาไปหยังเดี๋ยวใส่ถุงเลย ดาว
เดี๋ยวใส่จานก่อน
บ้า
เอาอีกแก้วหนึ่ง
ฮะ
เขาอยากได้ฟิลนี่อ่ามา
อ่ะเอ้ยฟังเนี่ย นี่อันนี้คือร้านลูกชิ้นที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่สปป.ลาวนะคะมา
โอ้ยนี่น้ำจิ้มนี่
หอมมาละ
แจวมาละเออหอมแห้งยางพานนี่หอมคัก
หอมเนาะเอ้ย ไม่ค่อยกินน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรมาล่าได้นี่ครั้งแรกได้นี่
อ่ามาลองซิมเบิงลองซิมเบิงหอมคักเริ่มต้นใหม่จากพันก่อนเลยห้าพันกีบ
เริ่มต้นหาพันกีบค่ะทุกคนร้านอยู่มองใดร้านอยู่มองใด
ประมาณ <laughs>
บ้านบ้านพ้นสวรรค์
บ้านพรสวรรค์
สอง
หลักสอง
หลักสองนี่ครับห้าพันกีบประมาณแปดบาทอุ้ยไม่แพงนะ
มาเบิ่ง
นี่นี่นี่
ซิมเบิงสีแสบบ่
มาล่ามาล่า
หอมน้ำจิ้มพะแนง
ข่อยผมเคยเห็นน้ำจิ้มแบบนี้เลย บ่เคย นี่นี่
อืม
เป็นไง
แซ่บ
ให้เขาลองนะ
น้ำจิ้มมาแล้วเด็ด
เฮ้ย อืมหอม
มันออกช้าๆมันหอมมันออกช้าๆเนาะ
งาน
มีความชาของหมาล่ะ
ข่อยกำลังเคยกินอยู่บ้านข่อยบ่มีจังซี่
อืม
อืม
สูตรเอ้ยคิดเองเลยบัดนี้เอ้ย
ของมันเลย
อืม
อืมครับ เฮ้ย
สด
นี่เด้อใครมาที่ปากเซนะ มาลองชิมได้นะ
ฝากร้านแน่ร้านซื้อร้านยัง ร้านยัง
<laughs>
ร้านยัง
รักสอง หลานรัก
ร้านลักสองอ๋อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อ๋อ
อืม เก่งเนาะตัวละคนเนาะ
อันนี้ให้อันมาขายซุมือได้ป่ะ โอ้
โอ้
ขยันเถอะวะ
นี่ครับ เป็นน้ำจิ้มหม่าล่านะ อือ
อันไหนแซ่บสุด
แต่มุด
เออ
แซ่บเบิดเลยมึงเนาะอันนี้ขาย ขายเก่งเถอะวะ
<laughs> มามากินข้าวกัน
อืมมากินตำบักฮงตอนนี้เวลาจะทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกินตำบักฮง โอ้ยเป็นร้านที่เปิดซ่าสี่ชั่วโมง
มาตีหนึ่งเที่ยงคืนก็ได้กิน
แมน ขายบ่แพงซ้ำ
อืม ทุกคนคอมเมนต์หน่อยอยู่ที่บ้านเรามีไหมแบบนี้
เออ
ร้านส้มตำที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีไหม
มีใคร
ใครใครพอรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย
มีใครพอรู้บ้างว่าแถวบ้านเรามีร้านส้มตำที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมเขาก็อยากหูคือกัน
เพราะ เพราะเรายังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออ
เออนี่เดี๋ยวมาเจอที่อะไรนะเมืองปากเซสปป.ลาวชอบเลย
เออเขาเห็นเขากับเขาเป็นกะคือกันเด
เออ
กะกะหนึ่งส่วงบ่ายส่วงค่ำคือกันเด
โอ้แต่เกิดเปิดแบบอันนี้เนาะลูกค้ามาตลอดเลย
เออเราเบิ่งตำบักฮงสามสิบบาท
นี่ เฮ้ยไปถึงประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท
อันนี้ อันนี้เรา คิดเป็นค่าเงินปัจจุบันนะ
อืม
นะถ้าถ้าถ้าค่าเงินช่วงเวลาอื่นก็จะปรับเปลี่ยนไปตามนี้นะ
อันนี้เลยปัจจุบัน
เรทเรทนะตอนนี้นะช่วงนี้นะ
ตับอยู่นี่แสบอีหลีเขาติดใจตับ นี่
เออข่อยมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว <laughs> แม่ โอ้ข่อยไปเรื่อยเรื่อยไปอัตตปือเซกองแล้วก็ไปสารวันพอพ่วมลงมานี่ <laughs> โอ้นี่
กินตำบักหุ่งสี่ทุ่ม
มาตีสามก็ได้กิน
<laughs>
อีหลีร้านนี้เขาเปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีหลี
ของแท้ของแท้คนที่ชอบกินตำบักหุ่งคนนี้เป็นของเธอนะคนนะ
<laughs> เออเป็นยังไงนะ
แบบ ฝีมือเจ้าของ
<laughs> ก็มันต่ำเลย
อืมตำเอง
บ่
อืม
ประมาณเที่ยงคืนบ่ อ๋อเขาเขาออกมาแล้วเที่ยวแล้วอ่ะ อ๋อนี่ครับพี่เขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืนเนี่ยลูกค้าเยอะมาก
อืม เขานอนดึกเขาออกจากร้านอาหาร
เออ วัย วัยรุ่นไปเที่ยวอะไรนะ เที่ยวผับ
อืม
เที่ยวเทคลมมากกันมากินตำบักหุ่งกินอะไรนี่แหละกินเขาเนาะแต่ปะ
แบบ
ไม่ชอบนะอันนี้ สิบอ่าสิบห้าพันกีบประมาณ ยี่สิบห้าบาทนะครับคิดเรทเงินตอนนี้นะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม โอ้ยปลาแดกเขานัวเนาะ
เออปันแดกเขาใส่กะปิน้ำ
ทายบ่ล่ะ
ผมก็อยากใส่
มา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 เลยล่ะไม่ต้องเกรงใจมามา
มามา
เอาเซลฟี่บ่ครับเอ่ยดาวมามา
กรอบมาก
เออซื้อหยังเกาะ
น้ำทิพย์มามา
น้ำทิพย์อ๋อ มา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 เดี๋ยวไอ้ทายให้มา
ใช้กล้อง
เออยืนยืนเลย
เอากล้องให้อาจ้ะ
มาจ้ะล่ะจะทายให้ ก่อนเลยก็ได้
ยุบปอใดน้ำทิพย์ ปอหนึ่ง
ก่อนหนึ่งโอ้ พูดผู้ข้างหลังผู้ข้างหลังซื้อหยังเกาะ
มีมี
โอ้ซื้อหนาหักเนาะ
ซื้อมีมี
<laughs>
มีมีเข้ามาเหมือนพอมีมีบอ
แมนบอ
แม่เนาะเออเอ้ยก็จื้อได้มีมีนี่เออ
เออ จำจื้อได้อยู่ อ้าวนี่นี่นี่โอ้ ไม่ได้พูดโกโก้เลย
มีมีสองนิ้วมีมีเห็นมีมีบอ
หนึ่งสองสามลูกๆให้สอง
<laughs> เออ
โอ้งามเด้
โอ้ยขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
ตาแพงเนาะ
ดาวเขาเห็นแมว
ให้กล่องนี้ให้แนมเนี่ยเออมามีมี
มามามาล่ะโอเค อู้กล่องงามแห้ง
บอก
อุ้ยเสียงยังล่ะเดี๋ยวเด้อ
น้องมีมีน้องมีมี
เดี๋ยวเบิ่งก่อนสวยงามบ่
โอ้ยงามแห้งมีมี
กล่องงามคัก
สวยบ่ สวยเนาะโอ้
<laughs>
ยขอบใจขอบใจเออขอบใจ
นี่ กินต่อเฮาตำบักหุ่งเช้าสี่ชั่วโมง
กลางมูนสิละกินกับตำบักหุ่งแซ่บตำบักหุ่งในเวลาสี่ทุ่มค่ะ
<laughs> ตีสามตีสี่ก็กินได้ได้ร้านนี้
อารมณ์
มีทั้งลูกชิ้นมีทั้งอะไรนะส้มตำ ปิ่งไก่มีเบิร์ดสุยาง
ก็คือสองร้านนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงร้านลูกชิ้นร้านเฟอ
เออ <laughs>
ร้านตำบักหุ่ง ข้าวเปียกขายจังไดข้าวเปียก
ขายจังไดข้าวเปียก
ถ้วยสิบห้ากับถ้วยซาว
ถ้วยสิบห้ากับถ้วยเศร้า
อ๋อบ่แพงมาลองซิมเบิ่ง
เอ้ยข้าวเปียกไก่ถ้วยหนึ่งเอ้ย
ได้ได้ใส่ถ้วยเนาะ
ใส่ถ้วยกินนี้เลย
แมน ข้าวเปียกหมูเศร้า
โดย
ข้าวเปียกไก่สิบห้าพันอ่า
ถ้าเอาข้าวเปียกยัง
เอาข้าวเปียกไก่นี่ครับเดี๋ยวมาลองกินข้าวเปียกอยู่ลาวเด้ออยู่เมืองปากเซ่ปากเซ่นี่ครับโอ้ถ้วยละสิบห้าพันบ่แพงเลย
เออ
บ่แพงบ่แพงถ้าหมูประมาณยี่สิบพันก็คือสองหมื่นกีบอ่าประมาณประมาณสามสิบบาทถ้าเป็นไก่ก็ประมาณสิบห้าพันก็ตีเป็นเงินไทยในเรทตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทโอ้บ่แพงบ่แพงนี่ครับเฮ็ดสดๆเลยเอาสิมาลองซิมเบิ่ง
เฮ็ดหอนๆเลย โอ้เด็ดลูกศิลพร้อม
เปิดจักโมงหอจักโมงเอ่ยเปิดเอ้ยเองก็ข้าวเปียกนี่
เขาเริ่มขายอันหาโมงแรง
หาโมงแรงหอจักโมง
เอาเอ่อหาโมงแรงเอ่อหาโมงแจ้ง
โอ้กะ
หาโมงแรงหอนหาโมงแจ้ง
กะตีห้า
บ้า
เปิดถึงตีห้า
หาโมงแรงหอนหาโมงแจ้ง
<laughs> โอ้เปิด
เปิดหอดตีห้า
เกือบเกือบเศร้าสี่ชั่วโมง
เออ
<laughs> เออเดี๋ยวมาลองชิมดู
ข้าวเปียกไก่
คล้ายๆครับข้าวเปียกเชียงคานบ่บ่คือบ่
บอเขาข้าวเปียกอยู่นี้มันสิอีกแบบนึง
อ่า
แน่
นี่กูรูกูรูข้าวเปียก
เออ ข้าวเปียกอุบลข้าวเปียกหนองคาย
<laughs> อ่า
ข้าวเปียกเชียงคานกับคนละแบบข้าวเปียกลาวกับอีกแบบนึง
อ่า โอ้ที่เพิ่นเอาผักสดๆเลยตัวนี้
อืมนี่เด็กเส้นข้าวเปียก
อ๋อนี่นี่เส้นข้าวเปียกเดี๋ยวมาลองเบิ่ง
นี่ลวกเส้นก่อน
อ๋อนี่เพิ่นลวกสดๆเลย
หัวปัง
นี่ครับมีใครชอบกินบ้างครับข้าวเปียกคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
โอ้เป็นตาหอมเนาะ
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลองซิม
ฮะ
<laughs> ให้ลองซิม
โอเค
เออลวกโดนบ่เอ่ยเส้น
ข้าวเดียว
อ๋อข้าวเดียว
ข้าวเดียวปิดฝาไว้
ถ้าลวกโดนมันสิเละแม่นบ่อ๋อ
เอามาเรื่อยๆบ่มาเที่ยวเรื่อยๆบ่
แม่น
ขับรถไปเรื่อยๆเอ้ย
เดี๋ยวข่อยกลับไปหลวงพระบางอีกสองสามมื้อ
บ่อ๋อ โอ้ขับขึ้นเองบ่
ว่าข่อยนั่งเครื่องไปลงอันนี้เวียงจันทน์
อ๋อ
รอบนี้ขับรถเที่ยวรอบหน้าสินั่งเครื่อง
<laughs>
นั่นคือ
แมน
แมน
เห็นอยู่
แมนคลิปเอื้อยนี่ล่ะ
แมนที่ไหนที่ไหนต้องถามที่ไหน
อยู่ใสแมนเอื้อยนี่ล่ะโอ้ยไป search เบิ่ง
<laughs> โอ้ย เอฟ ซีตัวหน่อยวะแมนบ่คือบ่
เอฟซี คือบอแมนไอ้ดาวบอ
<laughs>
โดย
เออโดยโดย
โอ้ โอ้
งามบองามบอ
งามมาลูก
เอ
ขอบใจ
อขอบใจขอบใจ
ใหญ่มางามคือไงเด้อ
เอ้ยงามกว่าเอื้อยพูดหลายไง
เออ งามก็เอื่อยเวลานี่เบิ่งส่งนี่
ไงคืนนี่
นี่ครับโอ้นี่หมอนี่ซอยแม่ขายเนาะเก่งเนาะ นี่ครับเพิ่นลวกเส้นไว้อยู่ โอ้นี่ดาว เสร็จแล้ว
สุกแล้ว
โอ้นี่เส้นเส้นข้าวเปียกอื
ถ้าสุกมันสิเป็นเส้นจังไดเอ่ยสังเกตจังได
ม กะเวลาเอาบ่
กะบอกก็บ่ได้กะ เพราะว่า
เส้นมันสิเปลี่ยนบ่
นี่ อ๋อมันสิอันนี้ขึ้น โอ้นี่หุ้ยสิบสิบห้าพัน
สิมา
ประมาณยี่สิบห้าบาทมันน่ากินมาก
ผู้ใดลายแท้
ในหลายแท้
โอ้
ไปสิกินเบิร์ดบ่นี่
ป้าหมอน้ำซุปเจ้า
เบิด
อื
เบิดเด้อ
ม
ป้ เจ้าคือไฮไลท์แต่เอ้ย สิบห้าพันบ่นี่
บ่ได้เปิดเก้าสี่ชั่วโมงแต่ว่าเกือบเก้าสี่คือตีห้า
แมนนี่ข้าวเปียกอยู่สปปลาวสิบห้าพัน
ประมาณยี่สิบห้าบาทมามา
ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
ลองลองซิมเบิ่งอ่าเอาเฮาให้เธอปรุงเลย บ่แม่นมาสิแย่งเฮาซะล่ะ
ซิมมือก่อน
เอา ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าถ้าอร่อยเนี่ยดาวจะแย่งผมไหม
หมอเขาเป็นคนจังสัน
อ่านี่นี่ครับ
นี่
ใครมาเที่ยวลาวนะอิหยังล่ะละ
ใครมาเที่ยวลาวเมนูที่ต้องห้ามพลาดก็คือข้าวเปียกค่ะ
แมน โอ้หมาเฮาคนสวยตัวนี้
มาเฮาเฮา
<laughs> บ่มีดอกลา อ่า
อันนี้เป็นข้าวเปียกไก่นะคะ
ข้าวเปียกไก่
เป็นไหหมูอันเขาเอิญยังนะหุ้ยหมูนี่เปื่อยดีแห้งลุง
เออ
นี่ เดี๋ยวซิมเบิงซิมแบบบ่ต้องปรุงเดี๋ยวมาซิมเบิงน้ำซุป
นี่นี่นี่ ซิมซิมซิม เป็นยังไง
อืม น้ำซุปแซ่บนัว
นัวปะ อืม
อืม น้ำซุปแซ่บ
อ้าว
ชีวิตดาวผู้ขาดหวานบ่ได้ผู้ใดทีมหวานผู้ใดทีมสายหวานกดมาเลย
ขาดหวานบ่ได้ ตัดขา
อืม
โอ้ยน้ำตาล เพื่อนก็ละใส่เดี๋ยวหน่อย
เอากระสายหวานเนาะ
บ่ได้เปิดเศร้าสี่ชั่วโมงนะแต่ปิดตีห้า
อันนี้พี่กินกับอันนี้แม่นบ่เอ้ย
ใส่อ๋อ
โดยโดย
อ่าลองใส่เบิ่งลองใส่เบิ่ง
นี้ ใส่พริกเผาหลายๆมันจังแซ่บ
อ่า
หุย สีน่ากินแห้ง
อุ้ยพอใส่ปั๊บมันอันนี้เลยเนาะ
เออ
สีมันจะกินแห้ง เอาลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่ง
เธอให้เขาปรุง เขาหมักหวานเขาก็ปรุงหวานแล้วเนาะ
เอาลองซิมเบิ่งโอ้นี่ ถ้วยนี้ประมาณสิบห้าพันกีบ
อืมแซ่บ
ยี่สิบห้าบาท เป็นไง
แซ่บแซ่บขึ้น
ตอนปรุงนี่อันนี้ขึ้นปะ
ดีขึ้น
อ่า
เพราะว่าเขาหมักหวาน
อ่าถ้าแบบบ่ปรุงก็แซ่บแล้วแม่นเนาะ
บ่ปรุงก็แซ่บแล้วจ้าแต่สำหรับฉันมันสายหวาน
<laughs>
เบาหวานค่ะ
โอ้มีตัวอย่างเนาะร้านนี้เนาะ
แมน อืมสุดยอดซิมเสร็จ
เออลองเสร็จเบิ่งลองเสร็จเบิ่ง
หอนๆเลยค่ะทุกคน
เออ ร้อนๆเลยครับมาถึงสปป.ลาวนะครับเมืองปากเซนะครับต้องมาลองกิน
เป็นเนื้อนุ่ม
เป็นอาหารแบบว่าที่ลาวเนี่ยก็จะมีเฝอ
มีข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ตำบักหุ่ง
กับอะไรนะข้าวปุ้นข้าวปุ้นเออข้าวปุ้นกระแซบ
ลาบงัว อืม
เออ
อืม สิบเลยลุง
อุ้ยซิปเลยป่ะ
อืม
ดูสีดิน่ากินเอาดาวยกเส้นขึ้นมาหน่อยขอดูหน่อยโอ้โหดูเส้น นี่ครับเส้นข้าวเปียกข้าวเปียกอุ้ยไม่แพงนะ
เส้นข้าวเปียก
สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
ก็หมื่นห้าพันกีบก็ประมาณยี่สิบห้าบาท
โอ้ถ้วยบักใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ข้าวเปียกไก่แซ่บเปิดถอดตีห้า
อืม <laughs> แล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะก็คือเนี่ยมานั่งกินอยู่ริมถนนแบบนี้เลย บรรยากาศแบบแบบนี้เลยนะ เออ
อืมแซ่บ
เออ
แบบปล่อยได้ปะ
<laughs> เอาเสียวบ่เอายกไข่
สีสั่งไหมบ่
อะ
สีสั่งกินไหมบ่
บอจะเอากินเลยเขาสิซดน้ำโตเดี๋ยวเขาสิสั่งข้าวเหนียวมากินกับบันนี้เออ
บอยถ้าซิมมึงก่อนนะ
อ่ะเอาบอเอามามาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาซิมกันเพื่อเขาเปลี่ยนใจบ่
บอยถ้าซิมมึงก่อน เออ
เอาลองซิมเบิ่ง อือหือดาว โอ้ย
สิหมาพันได้หลายแฮง
ข้าวเปียกเนี่ยข้อข้อนี้คือเส้นเขาจะเหนียวนุ่ม
อืม
เหนียวนุ่มคล้ายๆกับก๋วยจั๊บบ่
คล้ายๆก๋วยจั๊บญวน
คล้ายๆก๋วยจั๊บบ้านเฮา อืม อืมแซ่บแห้ง
เขาบอกแล้วว่าแซ่บ
โอ้โหเขากินได้วะ
เต็มสิบไหมเท่าไหร่
เต็มสิบให้สิบ
นั่นเขาว่าแล้ว
เขาลองซิมนะ
สิบไปสิบมาเบิดถ้วยได้เท่า
อืมกินลูกชิ้นหน่อย ยอด
สุดยอด สดหอนๆขณะนี้เวลาห้าทุ่ม
ห้าทุ่มมานั่งกินข้าว ใครมาลาวต้องห้ามพลาดนะครับข้าวเปียก
แซ่บ
สุดยอด
เมนูเด็ดเลย
หนึ่งในเมนูที่ต้องห้ามพลาดของการมาเที่ยวลาว
แมน
โอ้ล่ะอีกคำหนึ่ง
เส้นแล้วเหนียวนุ่มน้ำซุปแล้วก็แซ่บ
อืม โอ้
กับน้ำเป็นเจ้า
เป็นเศร้าพอดีโอ้ไม่ได้ภูมันๆเลยวะ
ไปไร ขึ้นเลขเก่งค่ะเนาะโอ้ยข้าวเปียกเก้าถ้วยเท่าไหร่
<laughs>
ไว้ที่มาตลอดเหนื่อยจ้ะ
เออถ้วยสิบหา
เธอเธอที่ผ่า
ถ้วยสิบหาพันเก้าถ้วยเท่าไหร่
ไว้ที่มาบ้านเก่าด้วย
เก้าถ้วยเออ
เนี่ย กูเก่งคณิตศาสตร์กูกูเก่งกูเก่งพัฒนา
เอาให้แต่ไหนถ้าเขามากินเก้าคนเขาบอกขึ้นขึ้น
เคยกินเหล็กวะ โอ้
บ่ไหวหลายถ้วยโพดสองถ้วยล่ะ
เอาเดี๋ยวลองสิตัวถามตัวถามเอ่ยขึ้นมันก่อน
สามสิบ
เก้าตัวตะใหญ่
เก้าเก้าถ้วยสิบสิบห้าคูณเก้าเป็นเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่ เอากันนอกเขาถามแล้วเนาะ
ตายสิ
นอกนอกเขาถามแล้วเอาเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
ผู้ใดผู้คอมเมนต์เนี่ย
เออ
เฮ้วะ
ข้าวเปียก
คือคิดเลขต้องเข้าและล่ะ
ข้าวเปียก ข้าวเปียกไก่ถ้วยละสิบห้าพันเก้าถ้วยเท่าไหร่
เก้าถ้วยเป็น
แสนสามสิบห้า
โอ้แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบห้าคูณเก้า
แสนสามสิบห้าอุ้ยคิดเร็วตัวละ
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่แม่นบ่
สิบห้าคูณเก้า
อ่า
ฉันก็
แสนสามสิบห้า
โอ้ถือของเขาอีลิตลา ไม่ได้พูดคิดเก่งๆเลยว่ะ
ยอด
<laughs> ยอมบ่มาดิ
ยอด คือจังใดนี่คือคือด้วยเถอะ
คิดเหล็กเก่งกว่าเฮาอีก
โอ้ยอิ่ม
น้ำกินไหมเด้อ
ขอบใจเด้
เออขอบใจขอบใจ
อ
ใจกับใจกับใจ
โอ้ไม่ได้พูดเก่งๆเลย
ขอบใจ
เด้อเด้อ
โอ้ยขอบใจขอบใจค่ะค่ะเบิ้งเจ้าของเด้อ
ขอบใจขอบใจ ถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อ
เบิ้งเจ้าของเด้อ
<laughs>
แพ้สดต่อ
บอส
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อใน TikTok เด้อ
เดี๋ยวลงคลิปเดี๋ยวลงคลิป
<laughs>
สบายดีขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
มือ
ขอบใจขอบใจละ
ขอบใจ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>